ไปหาตัวอื่นต่อ ไม่ยิ้มหน่อยมันมีจุดไหม เห็นเดียวกู ใส่ โอ้
ปูตัวใหญ่ไหมคะ
ปูตัวใหญ่มากลองเทดูดิ
เอาไหนดูดิ ไหนดู
ว้ายว้าย มันมีเยอะมากครูมีมันมีขวดนมด้วยนะ
เหรอ
นี่ไงให้ก้นกากินนม กินนม นี่
มีอะไรบ้างคะ
มันมีขวดนมด้วยค่ะ
มีปูมีอะไรนะ
นี่ให้ต้นกากินนม
เหรอ
นี่ไงนี่ปุ๊บ อะไรน่ะอ่ะมันโจ๊ะ แล้ว เออ
อยู่ไหนแว่นตาไม่มีค่ะ
จะใส่แว่นตา
เย็นก็รู้
ใส่แว่นตา
เหรอแว่นตาอยู่ไหนอะ
อยากจมน้ำอยากจมน้ำ คุณเลิกพี่ปันเนี้ยอ่ะ ไปเจ็บค่ะเจ็บเป็นนะ กับไอ้ภูมิเล่นน้ำกับ จากปากลมหนูบ้านพี่บาม
เหรอ
ใช่ ไปดูหน่อยดิ
ไม่ต้องเล่นก่อน
เฮ้
เอ้ย
ขอนั่งตรงนี้หน่อยนะ
ได้ หนาวแล้วก็บอกนะหนาวถ้าหนาวอะ
ไป